3.4 นะครับกระทู้ถามแยกเฉพาะ ที่ 175 เรื่องการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโครงการขยาย ทางพิเศษยกระดับถนนพระราม 9 นะครับ ท่านศศินันท์ ธรรมนิธินันท์นะครับถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนี่มีหนังสือแจ้งว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านมนพร เจริญศรีนะครับเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับข้อที่151นะครับ เพื่อประโยชน์ในการถามตอบนะครับ ได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสนับสนุนข้อมูลนะครับในการตอบกระทู้ถามเฉพาะดังนี้นะครับหนึ่งท่าน พีรวัฒน์ทองประภัยนะครับสวัสดีครับ ผู้อำนวยการกองพัฒนาและรักษาเขตทางที่1ทำการแทนผู้อำนวยการฝ่ายกรรมสิทธิ์ที่ดิน การทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมนะครับ ท่านที่2ท่านไพฑูรย์คล่ำกระโทกนะครับสวัสดีครับ หัวหน้าแผนกอุทธรณ์และร้องทุกข์ กองกรรมสิทธิ์ที่ดินการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับกระทรวงคมนาคมนะครับและอนุญาตให้ประชาชนผู้มีส่วนร่วม เข้ารับฟังนะครับ ในการตอบกระทู้ถามหนึ่งท่านอาทิตย์ ชูสกุลธนชัยนะครับสวัสดีครับ สองท่านพมรพลจันทร์ ไม่ได้มานะครับ สามท่านไพศาล สุทธาวรางกูลนะครับ ท่านที่สี่ท่านณฤ ท่านณฤนัยกัลยาณสุนทรนะครับ ท่านที่ห้า ท่านพิมนดาตรีวิศวเวชนะครับสวัสดีครับ ท่านที่หกท่านสิริชัยนาถึง ครับสวัสดีครับ ท่านที่เจ็ดท่านพงศธรเกื้อสกุล ครับ สวัสดีครับ ท่านที่แปดท่าน วชิรวิทย์บุญมา ครับ เชิญท่านศศินันท์ ธรรมนิตินันท์ถามคำถามแรกครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธานค่ะดิฉันศศินันท์ มณินันท์ค่ะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 11 พรรคก้าวไกลนะคะวันนี้ค่ะมีคำถามมาถามท่านทางการพิเศษเดี๋ยวขออนุญาตเท้าความก่อนด้วยสไลด์นะคะ อันนี้จะเป็นปัญหาที่เกิดมายาวนานเป็น10 กว่าปีแล้วนะคะก็คือเมื่อประมาณปี 2551 ค่ะทางการทางพิเศษได้มีการเวนคืนค่ะ พื้นที่นะคะเพื่อทำทางพิเศษฉลองรัฐบริเวณทางลงสุขาภิบาล 5 ทำให้นะคะหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านจิรทิพย์ค่ะหมู่บ้านนี้ปกติเป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะแล้วก็คนมาซื้อเพราะว่าทางเข้าออกสะดวกมากกันท่านประธานเสร็จปุ๊บพอมีการเวนคืนทำให้มันมีการตัดแบ่งหมู่บ้านเนี่ยออกเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนหนึ่ง15 หลังเนี่ยยังคงเข้าออกสะดวกเหมือนเดิม แต่ส่วนที่2เนี่ยประมาณ200 กว่าหลังคาเรือนค่ะ การทางได้มีการตัดทางเข้าออกทำให้การเดินทางเนี่ยลำบากกว่าเดิมค่ะ โดยการทางนะคะได้มีการทำ service road สำหรับเข้าออกให้ค่ะใต้ทางด่วนแต่ค่อนข้างจะไกลมากๆทำให้หมู่บ้านในส่วนนี้เนี่ยต้องเดินทางไกลขึ้น และในชั่วโมงเร่งด่วนนะคะการจราจรติดขัดมากบางทีใช้เวลานานมากเกือบชั่วโมงนะคะในการเดินทางเพื่อจะอ้อมเข้ามาสู่ทางเข้าออกหมู่บ้านทางรูปซ้ายมือจะเป็นทางเข้าออกหมู่บ้านค่ะจะเห็นเลยว่ามัน <laughs> ยิ่งกลางคืนนะคะตอนนี้คือเป็นทางแดนสนธยา สาวๆไม่กล้าเดินเข้าออกตรงนี้นะคะรถก็ต้องมีรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็อันตรายมืดด้วยนะคะแล้วก็ต้นไม้ที่มันปกคลุมกลางค่ำกลางคืนจะมีมั่วสุมตลอดค่ะหรือว่ามีคนเอาขยะมาทิ้งทางชาวบ้านแจ้งว่าเคยพยายามจะไปติดต่อทางเขตให้มาจัดการเขตบอกว่าเป็นพื้นที่ของการทางก็เลย มาทำอะไรให้ไม่ได้ เลยกลายเป็นแดนสนธยาต้องเข้าออกลึกมากช่วงน้ำท่วมนี่ก็คือหมู่บ้านนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยตอนปี54ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าในนี้มีหมู่บ้านอยู่ <laughs> คือก็ทำให้ไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากทางรัฐเพราะว่ามันเข้าลำบากมากๆนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นนะคะเราได้มีการลงพื้นที่ค่ะรับฟังจริงๆก็หลังจากได้ตำแหน่งค่ะก็มีการประสานมาเลยได้ไปนั่งฟังแล้วก็เดินลงพื้นที่ด้วยกันค่ะก็เลยเห็นว่าทางชุมชนบอกว่าพยายามเคยแจ้งกับทางการทางแล้วแล้วก็ทางการทางเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะทางการทางก็มีการลงพื้นที่ไปสำรวจแล้วเหมือนกันแต่ก็ทางชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าแล้วจะมี react หรือมี feedback กลับมาอย่างไรนะคะว่าจะทำทางลงจุดทางด่วนให้มันสะดวกขึ้นเนี่ยเพื่อลดระยะทางเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรก็ไม่ได้ทราบประกอบกับช่วง10 ปีที่ผ่านมาถนนใต้ทางด่วนนะคะอย่างที่บอกว่ามันมีทรุดโทรมมากๆนะคะมีความไม่ปลอดภัยในการสัญจรค่ะทำให้สมาชิกเนี่ยเดือดร้อนมากๆนะคะก็เลยมีคำถามแรกค่ะท่านประธานคำถามแรกอยากถามว่าทางการทางพิเศษเนี่ยภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมค่ะมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนะคะให้กับหมู่บ้านจิรทิพย์เนี่ยกว่า200หลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบจากการเวนคืนที่ดินเนี่ยอย่างไรบ้างมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำทางเข้า หมู่บ้านจากจุดลงทางด่วนเพื่อลดระยะทางเพื่อบรรเทาการติดขัดจากการจราจรบนถนนสุขาภิบาล 5 ค่ะคำถามแรกค่ะท่านขอบคุณค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนื่องจากท่านติดภารกิจเดินทางไปใน3จังหวัดชายแดนใต้พร้อมกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะฉันก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะคะ ท่านศศินันท์นะคะท่านเป็นสสจากพรรคก้าวไกลซึ่งได้มีความขยันนะคะเป็นอย่างมากที่ได้นำปัญหาของพี่น้องประชาชนทั้งการปรึกษาหารือทั้งการตั้งกระทู้ถามนะคะทั้งเป็นกรรมาธิการงบประมาณ รายจ่ายประจำปี 2567 ด้วยนะคะ ในคำถามแรกของท่านสมาชิกค่ะ ฉันขอขึ้นภาพสไลด์นะคะว่าการดำเนินการโครงการทางพิเศษของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ ของกระทรวงคมนาคมนะคะว่า จากคำถามนะคะว่า หากปรากฏว่าที่ดินแปลงใดนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะจากการเวนคืนเรื่องของทางเข้าออกนะคะที่ท่านสมาชิกได้ถามว่าเมื่อไม่มีทางเข้าออกแล้วสิทธิ์เดิมที่กระทรวงคมนาคมจะดำเนินการอย่างไรนะคะ โดยเบื้องต้นนะคะการทางพิเศษก็จะมีส่วนของการวิเคราะห์ผลกระทบการจราจรนะคะทางด้านโครงสร้างและการบำรุงรักษาการทางพิเศษนะคะมาเป็นข้อมูลในการประกอบค่ะว่าเราจะพิจารณากำหนดตำแหน่งใดรูปแบบทางเข้าออกแบบไหนเพื่อเป็นการบรรเทาให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนั้นๆที่สามารถใช้เป็นทางเข้าออกได้นะคะโดยผ่านเขตการทางพิเศษแล้วก็ เข้าสู่นะคะในรูปแบบของรถ ทางสาธารณะที่มีสิทธิ์อยู่เดิมนั้นก่อนนะคะนอกจากนั้นค่ะทราบว่าหมู่บ้านนี้ได้สร้างขึ้นก่อนที่ทางการทางพิเศษจะไปสร้างหรือทางด่วนจะไปในภายหลังนะคะก็ปรากฏว่าหากมีพื้นที่ใดนะคะที่ว่างใต้ทางพิเศษหรือพื้นที่ว่างที่ใกล้กับชุมชนนะคะแล้วก็พื้นที่ดังกล่าวก็จะเป็นที่สุ่มเสี่ยงต่อการบุกรุกของประชาชนเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวเราก็มีมาตรการในการที่จะดูแลรักษาและป้องกันการบุกรุกในพื้นที่ดังนั้นในพื้นที่ดังกล่าวนั้นนะคะโดยได้มีการกำหนดแผนงานดำเนินงานตามภารกิจนะคะในการจัดการพื้นที่ดังกล่าวในการบุกรุกนะคะก็ฉันขอ โชว์ภาพเรื่องของการทำงานร่วมมือกับประสานงาน ในพื้นที่ของเขตนั้นๆนะคะเพื่อร่วมกันปรับปรุงสภาพของ ใต้ทางด่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของสาธารณะเช่น การจัดทำลานกีฬาที่ลานกีฬาแสงทิพย์นะคะ เขตทวีวัฒนาค่ะ สวนสาธารณะวชิราภิรมย์ในเขตบางเขนค่ะ แล้วก็สวนสาธารณะ50สุขนะคะในเขตคลองเตยคือมีมิติทั้งเรื่องของการจัดทำลานกีฬาสวนสาธารณะนะคะแล้วก็เรื่องของเป็นใช้ลานกีฬาเหล่านั้นเป็นที่ออกกำลังกายของเยาวชนลูกหลานในเขตนั้นๆนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนหรือชุมชนที่อยู่ใกล้กับการทางพิเศษเหล่านั้นนะคะได้มีโอกาสมาใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นอกจากนั้นเมื่อเราได้สร้างสาธารณะแล้วสถานที่ออกกำลังกายแล้วสิ่งที่ต้องขอความร่วมมือคือช่วยกันดูแลรักษาพื้นที่นั้นให้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงเทพมหานครแล้วก็ใช้เป็นที่พักผ่อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ฉันขออนุญาตตอบคำถามแรกของท่านสมาชิกก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญคำถามที่สองครับ
กำลังฟังเพลินๆอันนี้ตอบแล้วใช่ไหมคะ <laughs> พอดีถามเพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่ฟังท่านรัฐมนตรีตอบเนี่ยจะเป็น ในเรื่องว่าในเขตอื่นๆมีการปรับปรุงภูมิทัศน์อย่างไรค่ะแต่อย่างของเขตสายไหมอย่างตรงที่เราโชว์ภาพของทางสไลด์เดี๋ยวขอสไลด์ขึ้นได้ไหมคะ ของเราเนี่ยมันยังไม่ได้มีการปรับปรุงอะค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคำถามที่ถามก็คือว่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะทำทางเข้า หมู่บ้าน ที่จะเป็นทางจุดมีหลายรูปเนี้ยค่ะรูปนี้ค่ะคือปกติชาวบ้านจะต้องใช้เวลาในการเดินทางอ้อมเห็นไหมคะ อ้อม move on เป็นวงกลมอันนี้ move on เป็นสามเหลี่ยมนะคะ <laughs> คือไปไกลมากๆแต่ถ้ามีการทำทางใหม่ตรงเส้นสีแดงค่ะคือมันจะลงแล้วก็สามารถเข้าถึงหมู่บ้านได้เลยนะคะซึ่งมันอาจจะทำให้สะดวกกว่าอันนี้คือคำถามแรกที่ถามไปนะคะส่วนคำถามที่สองเมื่อกี้เหมือนที่ท่านตอบมาเป็นเรื่องของ ช่อง service เขาเรียกว่าอะไรนะ service road ใช่ไหมคะที่มันมีอยู่เนี่ยถ้าตอนนี้สถานที่จริงอันนี้คือมันจะไม่ได้เป็นรูปเหมือนที่ท่านเอามาให้ดูภาพจริงอันนี้คือมันจะทรุดโทรมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่า มันมืดแล้วก็ใต้ทางด่วนมันมีต้นไม้เต็มไปหมดแล้วก็จะมีการมามั่วสุมของวัยรุ่นเนี่ยเยอะมากแต่จริงๆเนี่ยถ้ามีโอกาสในอนาคตท่านเป็นคำถามที่2เพิ่มเติมแล้วกันค่ะว่าจะมีแนวทางในการปรับปรุงภูมิทัศน์ใต้ทางด่วน ของบริเวณทางลง สุขาภิบาล5ตรงนี้หรือไม่นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าสายไหมเนี่ยเป็นเขตที่มีประชากรเนี่ยอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานครจริงๆเราครองอันดับ1มาหลายปีเพิ่งโดน แซงไปประมาณ200กว่าคนจากเขตคลองสามวานะคะแต่จริงๆเราก็ยังคงมีความแออัดมากๆอยู่ถ้ามันมีสวนสาธารณะเพิ่มเติมได้ต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสายไหมเราไม่มีสวนสาธารณะของตัวเองขนาดใหญ่เลยนะคะเราต้องไปใช้กับทอ.ซึ่งกองทัพอากาศก็มีการเปิดปิดเป็นเวลาถ้าอนาคตสามารถมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ได้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับประชาชน 200,000 กว่าคนในเขตสายไหมเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ทำให้หมู่บ้านเนี่ยมันทางเข้าออกมันสบายขึ้นอาจจะช่วยลดความกังวลใจของประชาชนได้แต่ยังไงอยากได้คำตอบแรกก่อนนะคะที่ว่ามีโอกาสไหมที่จะ เปิดทางให้มันสะดวกขึ้นและคำถามที่2คือว่า จะมีแนวทางในการปรับปรุงภูมิทัศน์ใต้ทางด่วนบริเวณทางเข้าหมู่บ้านเจริญทิพย์หรือไม่ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะในประเด็นคำถามที่1นะคะเนื่องจากฉันได้ฉายภาพโดยภาพรวมของภารกิจของการทางพิเศษนะคะแล้วก็สิ่งที่ท่านสมาชิกได้มีความห่วงใยนะคะเนื่องจากฉันเห็นว่าคำถามที่2จะเกี่ยวเนื่องกันดิฉันก็จะหยิบคำถามที่2ขึ้นมานะคะในประเด็นของคำตอบนะคะว่าในคำถามที่2เรื่องของที่ท่านสมาชิกได้พูดถึงโครงการหมู่บ้านจิรทิพย์เนี่ยค่ะเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่กันต่อเนื่องอย่างที่กลับเรียนว่าสร้างก่อนที่การทางพิเศษจะไปสร้างนะคะจึงต้องมีการ เวนคืนเพื่อการมีการก่อสร้างนะคะหมู่บ้านดังกล่าวเรียกว่าการก่อสร้างทางพิเศษฉลองรัฐนะคะ ตามที่ได้ขึ้นรูปเรียกว่าถนนสายรามอินทราวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครซึ่งปัจจุบันนะคะรถยนต์ในโครงการเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยสามารถเข้าออกสู่ถนนสุขาภิบาล 5 ได้ภายหลังการเวนคืนแนวทางพิเศษเนี่ย ได้ตัดผ่านหมู่บ้านจิรทิพย์นี่ออกเป็น2ส่วนนะคะ เห็นไหมคะว่าส่วนแรกเนี่ยในฝั่งตะวันออกนะคะเป็นแนวเขตทางพิเศษยังคงเข้าออกถนนสุขาภิบาล 5 ได้อยู่แต่สำหรับหมู่บ้านจิรทิพย์ในส่วนที่2ฝั่งด้านตะวันตกนะคะฝั่งด้านตะวันตกทางหนึ่งนะคะจะเป็นแนวเขตทางพิเศษที่ไม่สามารถสัญจรเชื่อมต่อกันเพื่อเข้าออกสู่ถนนสุขาภิบาล 5 ได้เนื่องจากว่าถูกแนวเขตของการทางพิเศษขวางกั้นไว้นะคะ โดยการทางพิเศษกระทรวงคมนาคมได้แก้ไขปัญหาผลกระทบดังกล่าวเรื่องของทางเข้าออกของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านจีรทิพย์นะคะฝั่งตะวันตกโดยจัดทำถนน service road ดังที่ท่านสมาชิกได้พูดถึงสักครู่นะคะใต้ทางพิเศษเนี่ยทดแทนให้สามารถสัญจรไปมาได้แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ สุดถนนสุขาภิบาล 5 เนี่ยค่ะมีระยะทางทั้งสิ้นนะคะ780 เมตรเป็นถนนที่มีรถสวนทางเข้าออกกันเป็นจำนวนมากซึ่งความยาวของช่องเนี่ยช่องละ 3.50 เมตรนะคะแล้วก็มีไหล่ทางนะคะ ข้างละ 1 เมตรรวมความกว้างของถนนดังกล่าวรวมหักปรับไหล่ทางเนี่ย9 เมตรพร้อมทั้งติดตั้งไฟส่องสว่างตลอดแนวถนนและอนุญาตให้จัดทำผิวถนนจราจรกว้าง 3.50 เมตรนะคะและใช้เป็นทางออกอีกหนึ่งช่องทางนะคะต่อจากถนนลูกรังที่มีความกว้าง 5 เมตรนะคะโดยเราได้จัดทำถนนทดแทนท่านสมาชิกเห็นภาพไหมคะ เราได้มีการจัดถนนทดแทนให้แล้วโดยลอดผ่านใต้โครงการก่อสร้างพิเศษฉลองรัฐนะคะ บริเวณกึ่งกลางระหว่างเสาตอม่อของทางพิเศษให้เชื่อมกับทางลงทางพิเศษของรถที่มาจากถนนจตุโชติค่ะเห็นไหมคะในเส้นทางสีฟ้านะคะ ที่ตำแหน่งห่างจากป้ายเตือนทางโค้งเนี่ยประมาณ 40 เมตร เพื่อใช้เป็นทางออกของประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจิรมิตรฝั่งตะวันตกเพื่อออกสู่ถนนสุขาภิบาล 5 เพิ่มเติมอีกหนึ่งเส้นทางค่ะ สำหรับกรณีเคยมีกรณีเรื่องดังกล่าวนะคะว่า สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเนี่ยเขตสายไหมนี่ค่ะได้แจ้งเรื่องของการทางพิเศษเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากลูกบ้านหมู่บ้านจิรทิพย์เนี่ยค่ะเรื่องของความจำเป็นที่จะบรรเทาเรื่องของการจราจรให้สามารถให้พี่น้องเนี่ย เวลาขับรถลงทางด่วนเนี่ยจะสามารถเลี้ยวซ้ายเข้าโครงการได้เลยเนี่ยระยะทาง 200 เมตรนั้นนะคะ เราก็ได้มีการตรวจแล้วก็ ตรวจสอบนะคะพบว่าการก่อสร้างถนนระยะทาง 200 เมตรที่ไปเชื่อมกับถนนนะคะ service road ซึ่งตรงข้าม บริเวณหัวเกาะนะคะตรงบริเวณหัวเกาะนะคะของถนนทาง ทางพิเศษของสายสุขาภิบาล 5 เนี่ยซึ่งไปบรรจบกับคู่ขนานดังภาพช้าๆนะคะอย่าเพิ่งเลื่อนภาพสไลด์นี้ออกนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่คู่ขนานกับค่าผ่านทางพิเศษสุขาภิบาล 5 จากบริเวณที่จุดกลับรถใต้ทางพิเศษนะคะ ท่านสมาชิกก็จะเห็นว่าลักษณะกายภาพเนี่ยก่อนจะถึงทางราบเนี่ยเป็นลักษณะทางโค้งค่ะและรถที่ลงมาจากทางด่วนพิเศษเนี่ยจะมาด้วยความเร็วมากนะคะ จึงเห็นว่าถ้าเราจัดทำถนนดังกล่าวจะเกิดผลกระทบต่อการจราจร และเกิดอุบัติเหตุในทางพิเศษนะคะอย่างมีนัยสำคัญเนื่องจากตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยตรงกับบริเวณหัวเกาะของทางลงพิเศษ ซึ่งไปบรรจบกับถนนคู่ขนานที่มาจากจุดกลับรถนะคะใต้ทางพิเศษเพราะฉะนั้นรถที่ลงจากทางพิเศษเนี่ยจึงต้องการใช้ช่องทางเข้า ทำให้ต้องมีการชะลอตัวแล้วก็จอดบริเวณหัวเกาะเพื่อรอ รถเนี่ยนะคะที่หักหัวเลี้ยวเข้าช่องทางดังกล่าวทำให้รถที่ตามมาด้วยความเร็วจากทางด่วนพิเศษเนี่ยเบรกไม่ทันนะคะเพราะอยู่ในช่วงทางโค้งและลงจากทางพิเศษมาด้วยความเร็วอาจทำให้เกิดการชนท้ายและยังมีการตัดหน้ารถที่วิ่งมาบนถนนคู่ขนานนะคะที่มาจากจุดกลับรถใต้ทางพิเศษอีกด้วยนะคะกระทรวงคมนาคมนะคะ การทางพิเศษจึงไม่อาจพิจารณานะคะที่จะดำเนินการตามคำขอได้นี่ดิฉันยกกรณีตัวอย่างที่ท่านสมาชิกหรือว่าท่านสก.ของเขตสายไหมขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นแนวคำตอบที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ถามขึ้นมานะคะแล้วก็มีหนังสือแจ้งให้ทราบเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมค่ะนะคะจากที่ท่านสมาชิกได้ขอใช้พื้นที่นะคะตอนนี้นะคะสำนักผังเมืองนะคะ ใต้ทางด่วนพิเศษที่ท่านสมาชิกได้ถามตอนนี้สำนักผังเมืองกรุงเทพมหานครนะคะได้มีการสำรวจพื้นที่ที่จะทำเป็นสถานที่สวนสาธารณะและเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของ พี่น้องประชาชนในชุมชนนั้นแล้วขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนะคะค่ะนี่คือเป็นคำถามที่2ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็เป็นคำตอบ ที่เดี๋ยวจะเอาไปตอบกับพี่น้องประชาชนต่อไปนะคะ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีด้วยนะคะ ทีนี้ก็คือมีแต่ทีนี้ทางชาวบ้านเนี่ยก็ได้มีข้อเสนอเพิ่มเติมอีกว่าก็ถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ในเรื่องของการทำทางเชื่อมต่ออื่นๆนะคะ ที่จะสามารถทำให้ล่นระยะเวลาในการเข้าสู่หมู่บ้านได้เนี่ยอยากชวนทางท่านรัฐมนตรีหรือว่าทางการทางเนี่ยลงไปสำรวจกันอีกรอบนึงอยากให้ลองไปสำรวจเขาบอกว่ามันอาจจะมีวิธีในการที่อาจจะไม่ได้ลงเลย แต่อาจจะต้องลงแล้วไปวนอีกรอบนึงได้ไหมเพราะคิดว่าจะช่วยลดการแออัดของเส้นนั้นไม่ได้มาก ถ้าท่านเคยไปเนี่ยตรงเส้นจตุโชติเนี่ยบางวันติดมากลงด่วนมาแล้วก็ติดตรงนั้นเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยก็มีเหมือนกัน ถ้ามันสามารถมีทางที่มันกระจาย ปริมาณรถออกไปได้ด้วยเนี่ยนอกจากทางหมู่บ้านชุมชนอาจได้ความสะดวกแล้วส่วนหนึ่งแต่คนอื่นๆที่เขาต้องผ่านทางเข้าสู่เส้นสุขาภิบาล5เนี่ยอาจจะทำให้ลดปริมาณรถได้ด้วยเหมือนกันก็อยากชวนถ้ามีโอกาสอยากชวนไปลงพื้นที่ด้วยกันเพื่อดูแนวทางการแก้ไขปัญหาอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนในเรื่องของ การปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะถ้าเป็นไปได้มีกรอบระยะเวลาให้ดิฉันหน่อยจะได้ไปตอบได้เหมือนกันว่าอาจจะมีสวนสาธารณะมาทำนะคะประมาณภายในระยะเวลาเท่าไหร่เมื่อไหร่หรือประมาณภายในปีนี้จะได้เป็นความสบายใจของพี่น้องประชาชนว่าเราจะมีสวนสาธารณะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแห่ง ถ้าเพิ่มเติมเป็นแบบเป็น dog park ให้
โอเคโอเค
สุนัขมาเดินวิ่งเล่นได้ด้วยก็จะดีมากๆอันนี้เป็นข้อเสนอแนะนะคะยังไงก็
หมดเวลาใช่ไหม ก็เดี๋ยว
อยากฝากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ไปฝากน้ำตีแล้วกันนะไปถามว่าเมื่อไหร่ นะ
<laughs> ได้ค่ะ
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะขอเป็นไทม์ไลน์
เพราะว่าเลยเวลา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะ อ่ะนิดนึงอ่ะเชิญน้ำตีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธานในประเด็นคำถามของท่านสมาชิกนะคะเรื่องของการพิจารณา การดำเนินงานเนื่องจากเรื่องดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของผังเมืองกรุงเทพมหานครด้วยนะคะแล้วก็จะประสานเรื่องของผังเมืองกรุงเทพมหานครค่ะว่านอกจากนั้นนะคะก็อยากจะ ชี้แจงเรื่องของแนวทางปฏิบัตินะคะว่าพื้นที่ใต้ทางด่วนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายนะคะเราก็ได้กำหนดเจ้าหน้าที่นะคะออกตรวจสัปดาห์ละ4ครั้งนะคะถ้าพบเกิดเหตุการณ์อันตรายเราก็จะมีป้ายเตือนไม่ว่าจะป้ายเตือนเรื่องห้ามทิ้งขยะห้ามพื้นที่นี้บุกรุกหรือว่าตรงไหนนี่มีพื้นที่ใหญ่ปกคลุมนะคะการทางพิเศษก็จะ ดำเนินการแก้ไขในเบื้องต้นโดยภาพที่สมาชิกได้โชว์นะคะเราจะเร่งรัดแล้วก็เข้าไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เป็นสถานที่ที่ไม่ได้เป็นแหล่งมั่วสุมของยาเสพติดนะคะขณะเดียวกันเรื่องของป้ายเตือนเราก็ยังมีติดมีหมายเลข ด่วนนะคะที่สามารถโทรแจ้งได้คือหมายเลขด่วน 1543 นะคะของการทางพิเศษนะคะที่จะแจ้งข้อมูลของประชาชนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อันตรายใดๆในบริเวณของพื้นที่ของการทางพิเศษก็สามารถแจ้งได้นะคะหมายเลข 1543 ทางการทางพิเศษก็จะเก็บบันทึกนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นข้อสังเกตว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เสี่ยงแล้วก็พื้นที่อันตรายที่จะต้องเข้าไปดูแลเป็นพิเศษแล้วก็นอกจากนั้นค่ะเส้นทางที่การทางพิเศษได้ดูแลขณะนี้นะคะมีระยะทางถึง200กิโลเมตรนะคะเราก็ได้ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวรวมทั้งเขตการบริหารงานของกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รับฟังความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นในองค์กรปกครองส่วนที่1ระดับของผู้ว่ากรุงเทพมหานครสกนะคะแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเอาความคิดเห็นเหล่านั้นมาบริหารจัดการให้การทางพิเศษนะคะได้ แก้ไขปัญหาให้ตรงกับความต้องการแล้วก็บริหารพื้นที่ใต้ทางด่วนด้วยความรอบคอบแล้วก็คุ้มค่ากับเม็ดเงินกับภาษีของพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับอ่ะเดี๋ยวคุยกับท่านแขวงนะ ดูว่าจะให้ได้เมื่อไหร่นะ ทางด่วน นะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ คุยนอกรอบได้อีกเยอะเลยคุยเลย <laughs>